เรื่องของความพยายามในการจะยุติสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยต้องใช้คำว่าลูกผีลูกคนอยู่นะครับยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยด้านหนึ่งพอเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนหารือกับสหรัฐที่ซาอุดิอาระเบียจบแล้วก็นำข้อเสนอที่ได้ไปเสนอกับทางรัสเซียแต่ปรากฏรัสเซียดูแล้วข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวสามสิบวันในมุมของปูตินผู้นำรัสเซียเนี่ยก็สนับสนุนนะแต่ขอผูกเงื่อนไขออกมาด้วยเพราะว่าในมุมของปูตินรู้สึกว่าการที่ยูเครนอยากจะหยุดยิงชั่วคราวสามสิบวันต้องการจะไปสะสมกำลังเพิ่มเติมหรือเปล่าต้องการไประดมพลไหมหรือต้องการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มไหมดังนั้นเองปูตินก็เลยยื่นเงื่อนไขครับในช่วงที่หยุดยิงสามสิบวันเนี่ยชาติตะวันตกคุณห้ามส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้กับทางยูเครนนะแล้วยูเครนคุณก็ห้ามระดมพลด้วยเพราะฉะนั้นดูซิว่าเงื่อนไขของปูตินที่โยนลูกบอลกลับมาให้กับฝั่งของสหรัฐให้กับฝั่งของยูเครนเนี่ยโอเคหรือเปล่าโดยเฉพาะคนกลางที่มีน้ำหนักในการโน้มน้าวมากรวมไปถึงน้ำหนักในการกดดันไม่ว่าจะไปกดดันยูเครนไม่ว่าจะไปกดดันรัสเซียนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาจะว่ายังไงบ้างเพราะมีรายงานข่าวนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายของสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยฮะที่เดี๋ยวผู้นำของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์น่าจะยกหูโทรศัพท์พูดคุยหารือกับผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีปูตินดังนั้นจับตาดูนะครับว่าจะได้ข้อสรุปสุดท้ายหรือยังเกี่ยวกับการหยุดยิงชั่วคราวก่อนยังไม่ต้องนับการหยุดยิงแบบถาวรเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยปูตินเขามีการเรียกร้องนะครับว่าถ้าเกิดจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพได้อยากให้แก้ที่รากเหง้าของปัญหาเลยฮะเพราะฉะนั้นรอดูซิเพราะหลายคนคงพอจะทราบแล้วว่าปัญหานี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วฝั่งของสหรัฐจะยอมรับได้หรือไม่นะครับและทั้งหมดที่เล่ามานี้เองฮะก็เลยผลักดันราคาทองคำตลาดโลกให้ขึ้นต่อจากความไม่แน่ไม่นอนรวมไปถึงความตึงเครียดเรื่องของนโยบายการค้าแล้วก็สงครามการค้าด้วย ขณะเดียวกันครับขอพามาดูความเคลื่อนไหวหน่อยเพราะว่ามีนักการทูตระดับสูงจากอิหร่านรัสเซียกับจีนเนี่ยเขาไปหารือร่วมกันที่กรุงปักกิ่งของจีนครับในประเด็นนิวเคลียร์ของอิหร่านยังจำที่ผมเล่าก่อนหน้านี้ได้ไหมทรัมป์ไปกดดันอิหร่านให้กลับเข้ามาอยู่ในข้อตกลงที่จะไม่พัฒนานิวเคลียร์ทั้งที่ก่อนหน้านี้อิหร่านก็เคยอยู่อยู่แล้วแต่ทรัมป์นั่นแหละถอนตัวเองออกไปในสมัยดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกแล้วจากนั้นทางทรัมป์ก็มาขู่ทางด้านของอิหร่านอิหร่านก็ไม่โอเคอยู่แล้วครับที่ทรัมป์เนี่ยจะมาบูลลี่อิหร่านแล้วก็จะดึงอิหร่านกลับเข้ามาอยู่ภายในข้อตกลงไม่พัฒนานิวเคลียร์ล่าสุดนี้ครับสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของจีนก็รายงานนะครับว่าผู้แทนจากสามประเทศคืออิหร่านรัสเซียกับจีนเข้าไปหารือกันในประเด็นนิวเคลียร์นี้เนี่ยแหละแล้วทีนี้ครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือทั้งรัสเซียทั้งจีนเนี่ยให้การสนับสนุนอิหร่านอย่างเต็มที่เลยนะครับ โดยจีนกับรัสเซียประกาศพร้อมยืนเคียงข้างอิหร่านหลังจากอิหร่านโดนสหรัฐกดดันอย่างหนักครับซึ่งนักการทูตระดับสูงของจีนกับรัสเซียระบุว่าการเจรจาควรจะเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันและสหรัฐควรยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดต่ออิหร่านด้วยอ่ะจับตาดูให้ดีว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นยังไงดังนั้นณขณะนี้เราเลยได้เห็นปัจจัยบวกมาลุมมาตุ้มทองคำพอสมควรครับแล้ววันนี้ราคาทองคำของไทยบวกขึ้นมาเนี่ยถึงหกร้อยห้าสิบบาทนะครับมีการปรับเปลี่ยนราคาไปสิบครั้งนี่คือการอัปเดตล่าสุดก่อนเข้ารายการครับแล้วราคาทองคำแท่งจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ที่ทำเอาไว้ขายออกบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่ขนาดเงินบาทเราแข็งค่ามากดเอาไว้แล้วนะครับไม่งั้นทองคำไทยยิ่งไปไกลกว่านี้อีกครับเพราะว่าวันนี้เงินบาทเคลื่อนไหวแถวๆสามสิบสามบาทหกสิบกว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับจับตาดูให้ดีคุณผู้ชมครับทองโลก Gold Spot แน่นอนว่าแนวต้านสำคัญมากๆคือ สามพัน เหรียญแล้วถ้าเกิดทะลุได้นักวิเคราะห์หลายคนก็มองตัวเลขกลมๆสวยๆเลยว่าอาจจะไปรอแถวๆ สามพันหนึ่งร้อย ไหมส่วนแนวรับเป็นยังไงนี่คุณผู้ชมฮะวินาทีนี้มาถึงแล้วนะครับ สามพัน เหรียญแล้วนะครับนี่จะถูกจารึกลงไปในหน้าประวัติศาสตร์นะครับแล้วผมพาย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ครับครั้งสุดท้ายที่มีการเปลี่ยนเทรนด์ครั้งสำคัญของราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot เนี่ยเกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมปีหกหกเลยนะครับสองปีก่อนหน้านี้เป็นปีที่ทองคำตลาดโลก Gold Spot เนี่ยทะลุ สองพัน เหรียญขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ย่อตัวลงไปย่อตัวลงไปเสร็จก็กลับขึ้นมาเหนือ สองพัน เหรียญอีกครั้งช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปีหกหกได้แล้วคราวนี้ไม่ยอมหลุด สองพัน แล้วครับค้างยาวนานต่อเนื่องมาปีเศษๆเกือบจะสองปีจนมาล่าสุดณวันนี้ครับจากปีหกหกที่ทองคำตลาดโลก Gold Spot ทะลุ สองพัน มาปีนี้หกแปดทองคำตลาดโลกทะลุ สามพัน เหรียญใครมีอยู่ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยได้กำไรกันมากน้อยขนาดไหนต้นทุนเท่าไหร่บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับโดยวันนี้ผมได้สอบถามทางคุณหมอกิจรัตน์จาก เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขนะครับก็ให้แนวรับเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ในระยะสั้นส่วนระยะปานกลางก็คือ สองพันเก้าร้อย ถ้วนครับส่วนราคาทองคำของไทยแนวรับทองคำแท่งก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพัน